ก็อีกอีกอีกครั้งหนึ่งก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่ ตราบใดที่เรา มีของ ไม่ได้เลยค่ะเคลียร์ค่ะเคลียร์เลยค่ะเคลียร์เลยเคลียร์เป็นพินัยกรรมก็ได้เขียนขึ้นมาเลยอย่างจ้ะเขียนขึ้นมาเลยระบุเลยว่าอันนี้ของคนนี้ของคนนี้แล้วก็ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นไงก็ช่างเพราะเราได้เขียนไปแล้วแล้วเขาให้สิทธิ์ด้วยค่ะกฎหมายเขาให้สิทธิ์ด้วยไม่จำเป็นต้องมีทนายมาเขียนเขียนเองเลยค่ะนะคะขอให้มีคนเซ็นเป็นพยานเพราะนั้นอันนี้ที่ให้ทำเพราะอะไรมันจะได้ออกจากจิต จ้ะไม่ได้ออกจากจิตเขียนไปเลยอันนี้ให้ให้ให้ลูกคนนี้ให้ลูกคนนี้คนนี้แล้วตัวเองจะเอาไว้ไว้ใช้ไว้กินนั่นน่ะก็เอาไว้ไงค่ะหมดแล้วที่ที่เราเป็นอะไรไปไอ้ที่เราเอาไว้ใช้ไว้กินเนี่ยอ่ะ ใครเลี้ยงดูเราใครส่งเสียเราไปเลี้ยงเราก็เอาเอาชิ้นของเราไปซะ เราก็เลยเขียนไว้อีกเหมือนกัน อ่าเราไม่ได้กินอะไรมากเรากินแค่แค่อายุไขเรานี่ กินแค่ไหนคนนักปฏิบัติ มันนั้นต้องเหลือไว้ด้วยค่ะ อันนี้แม่เห็นว่าเป็นลูกลูกกันนี่นี่เป็นเราเข้าถึงกันขนาดนี้แล้วแม่ก็เลยอยากว่าถ้าอยากให้จิตไปไว้ไปได้ไวต้องต้องจัดการสิ่งนี้เพราะจิตถ้ามีสิ่งนี้อยู่มันยังแฝง มันยังแฝงว่ามันยังมีตรงนี้เป็นมายับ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 ได้ให้เปื้องออกให้เกลี้ยงไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียว ให้เหลือแต่ตัวล้นจนมีนอกนั้นที่มีก็มีแต่ชื่อจ้ะชื่อก็หมายถึงว่าเหลือไว้อันนึงไว้เลี้ยงตัวเองให้ใครก็ได้เลี้ยงเราด้วยสิ่งที่เราให้ฝากเขาอย่างนี้ค่ะก็เป็นที่บอกนะคะ เพราะว่าทำไมท่านถึง ขนาดไม่หยิบเงินหยิบทองนะ มันถึงจะพ้นทุกข์ได้มันถึงจะเคลียร์ให้จิตได้อะเออเราต้องดูดูตัวอย่างสมัยพุทธกาล จ้ะเพราะว่า เพราะว่าท่านพา พระพระพระพุทธกาล พุทธบริษัทสีทำแบบนี้นี่อ่าไม่มีใคร รวยขนาดไหนลูกกษัตริย์ชั้นไหนชั้นไหน มหาเศรษฐีชั้นไหนก็มาอดอยากมานุ่งผ้าสามผืนมามาฉันเขาอาหารมื้อเดียวแล้วแล้วก็มาฉันอาหารเอ่อตามตามตามบิณฑบาตตกบาตยังไงก็ต้องฉันมีข้าวเปล่าๆก็ต้องฉันมีกับข้าวอย่างเดียวก็ต้องฉัน มีกับข้าวเปล่าๆอยู่อย่างนั้นเป็นหนึ่งวันหนึ่งวัน ขนาดรวยมหารวยยังไม่ตั้งตั้งตั้งครัวเลย ขนาดนั้นเลยเปื้องเปื้องให้ให้ให้จิตมันมันล้นเข้ามาเหลือแต่ภาวนา มันไม่ต้องมารับผิดชอบ เรื่องต้องต้องมามีเสบียงค่ะขอที่แท้ท่านขอนั่นนะมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ท่านปัด ปัดไม่ให้จิต มี มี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 เครื่อง เครื่องต่อรอง มันไม่งั้นจิตมีเครื่องต่อรอง มึงไม่ต้องมากลัวเลยว่ากูจะอยากมึงต้องกลัวว่ากูจะโหยหามึงไม่ต้องกลัวแล้วว่ากูจะ เห็นแต่เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานมันเค็มมึงตายซะ โลกเขาเขาบริจาคอะไรใส่บาตรมากูจะฉันแต่อย่างนั้น นี่นี่คือพุทธบริษัทสี่ทีนี้เราทำเราเป็นสตรีแบบนี้อืมปกติเราทำได้ไหมแบบนี้ทำได้ ทำได้กินเท่าที่เรามีไงกินที่ของของเราไงกินที่เราจัดไว้แล้วไง นี่ค่ะกินแค่นั้นแล้วทีนี้เพื่อนเพื่อนทหารธรรมหรือเพื่อนร่วมโลกที่เขามีศรัทธาที่เขาเคยเห็นเพื่อนผู้ปฏิบัติเห็นผู้ภาวนาเห็นเป็นเป็นคนของพระพุทธองค์เขาก็อยากจะถวายนู่นอยากจะให้นู่นให้นี่อยากจะขอฝ่ายบุญแล้วก็โอเคแม่ก็เคยบอกแล้วว่ารับรับได้คืน หยิบไปชิ้นหนึ่งสองชิ้นได้อันนั้นทนไม่ไหวจริงๆนั่นน่ะจ้ะยัดเยียดยัดเยียดกี่สามครั้งรับได้นะแต่ก็ควรจะเอาไว้แค่แค่กินมื้อหนึ่ง เพราะเอาไว้อีกจิตมันได้ได้ได้ต่อรองเราอีกแล้ว จิตมันหัวเราะเราได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกเอาทำไมไม่ให้สงฆ์ถือไม่ให้สงฆ์มีของตกค้าง อาหารเม็ดแต่เม็ดหนึ่งหมดไปวันต่อมันหมดไปวันต่อวัน เราต้องทำให้ได้สิอันนี้แม่ตอกย้ำว่าถ้าจะเข้าให้ถึง ขั้นให้จิตมันไม่เหลืออะไรเลยให้มันออกจากธรรมชาติให้ได้ตัวนี้แหละค่ะ ตัวตัวกินนี่แหละตัวใหญ่นะคะก็มันก็ใหญ่ทุกตัวนะคะเออตัวที่สมบัติก็ก็ทำแล้วนี่ก็เหลือตัวกินก็ตัวที่อยู่ตัวที่อยู่ก็แค่โดดหลบแดดโดดฝนนี่ค่ะเออแล้วก็ตัวสหเพื่อนบ้านก็ ก็เราก็เอาเท่าที่เรามีเรามีเรารู้สิบเราก็บอกแค่สิบ นี่ค่ะถ้าอีกต่อไปนั้นต่างคนต่างหาถ้าเองเองมาหาทีหลังเองอาจจะก้าวเป็นยี่สิบเองเอากลับมาบอกข้าด้วยนะ อย่างนั้นนะเราต้องยอมฟังผู้ที่มาทีหลังด้วยนะเพราะบุญบารมีเขาอะ เขามาทำทีหลังเขาฟังจากเราก็จริงแต่เขาไปพวดพวดพวดล่ะเพราะเขามีของเก่าอะมันก็เปิดพวดพวดพวดเพราะฉะนั้นเราต้องฟัง ฟังเขาด้วย จ้ะเพราะนั้นนี่แหละผู้ที่จะต้องการตามรอยบาทพระศาสดาผู้ที่ต้องการออกจาก จากวัฏจักรวัฏทุกข์วัฏสงสารผู้ต้องการออกจากโลกสมมุติ มันต้องไม่มีอะไรจริงๆ ตอนนี้ อยู่ในกายเป็นแค่อาศัย จิตต้องปัด ให้เขาไม่มีภาระเลยไม่ให้เขามีข้อผูกพันเลยไม่ให้เขามีเครื่องพันธนาการเลยทั้งเป็นรูปสมบัติเอ้ยทั้งเป็นรูปธรรมนามธรรม นามธรรมก็ไม่มีไม่มีลูกหลานไม่มีลูกหลานค่ะไม่มีโกรธมีโลภมีหลงไม่มีหลงไม่มีรักไม่มีเกลียดไม่มีชังไม่มีจริงๆค่ะ ทำไมถึงไม่มีก็แทงบัญชีไงคะแทงบัญชีอ๋อ ถ้ามันถ้ามันลูกเป็นหลานกูจริงถ้ามันบทยาวเป็นถาวรมึงก็อย่าจากกูกูก็อย่าจากมึงแน่อ่ะอ๋อที่มันมีปัญหากับกูอ๋อ ก็บอกแล้ว เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่คนอื่นคนไกลก็พวกมึงนี่แหละมึงกับกูอันนี้แหละมันเขาถึงบอกลูกก็เป็นศัตรูได้แม่ก็เป็นศัตรูได้เออเพราะว่าเจ้ากรรมไงอ่าเพราะนั้นใครพูดอะไรผิดใครพูดอะไรถูกแทงเข้าบัญชีเลยว่าอ๋อนี่เองไม่ไม่เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้มีใครอื่นเลยก็พี่พี่น้องๆลูกๆหลานๆนี่ละ อืมแม้กระทั่งแม่ลูกพ่อลูกเขาก็ยังบอกอ๋อลูกกรรมลูกเวร ลูกล้างลูกผลานลูกอกตัญญูลูกทรพีเนี่ย แล้วทำไมอ่ะลูกลูกลูกกตัญญูลูกคุณลูกมาทดแทนบุญคุณลูกมาใช้อะไร มามาอุปถัมภ์ประถาลูกลูกที่จะมาใช้หนี้แทนคุณอ้าวลูกมาอุปการะเอ้ามันก็มีอย่างนี้ไหมมันเหลือเชื่อไหมล่ะ แน่เพราะนั้นเราต้องปัดออกไปไม่มีทั้งหมดเลยจะกตัญญูไม่กตัญญูเราต้องปัดออกไป เอาแค่เอาแค่อาศัย มันเรื่องไม่ดีอ๋อ แทงเข้าบัญชีลูกกรรมลูกเวรอ๋อญาติญาติที่มีกรรมมีเวรต่อกันอ๋อ ชาติใดชาติหนึ่งมันยังไม่มันยังไม่รู้จักอภัยให้กันอ๋อ แต่เรื่องดีอ๋อ มันเรื่องที่มีดีต่อกันดีต่อกันความดีต่อกันก็มาสานต่ออ๋อ กูก็ไม่ดีใจ ถ้ากูดีใจ กูก็อยู่ในฐานะที่ท่านบอกว่ากูยังมีความพอใจแน่ ภาษาบาลีบอกอย่าพอใจแน่ อย่าและภาษาบาลีบอกอย่าไม่พอใจนาน สอนสั้นๆแต่ไม่อธิบาย อธิบายได้ไงก็บอกข้อธรรมเนาะ ข้อธรรมคำคม ภาษาย่อของคำสอนพระศาสนา รู้สมัน นี่นะทีนี้ไปเคลียร์เคลียร์ให้ให้ได้เรียบร้อยไม่ให้มีในใจแล้วก็ทำต่อไปทำจิตต่อไป อ่าวิเศษสุดๆแล้วค่ะ ยกเว้นว่า อ่อนแอให้กับให้กับมาร อืม ก็ก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่ไม่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วมันไม่น่าจะอ่อนแอความอ่อนแอไม่มีแล้วค่ะ เออใครจะมาลากใครจะมาดึงก็เราก็รู้ด้วยตัวเราเองแล้วเขาเอานั้นมาบอกเอานี้มาบอกเอาข้อมูลนั้นข้อมูลนี้มาเอามาจากนั้นตรงนี้เราก็ฟังได้นี่หนูฟังได้นะแม่ฟังหนูแล้วหนูฟังได้ วันนี้หนูส่งงานมันมันก็ใช่แล้วว่าระดับจิตมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว ค่ะแม่ก็โมทนาบุญแล้วทีนี้แล้วธรรมะที่อยู่อีกระดับหนึ่งจะอ่านออกหมดเลย ก็ธรรมะทั้งนั้นแหละแต่มันมีหลายระดับ จ้ะเอาไม่งั้นจะมีเรื่องภาคปริยัติเหรอจะมีภาคปฏิบัติเหรอแล้วทำไมถึงจะมีปฏิเวทล่ะ มีทำไมล่ะเพราะเหตุนี้แหละ ปริยัติก็คือศึกษาอ่านฟัง อืม ทำความเข้าใจโจทย์แน่ปริยัติ แล้วนำเอามาทำ ทำทำทำพิจารณาเดินปัญญาทำวิปัสสนาหาความจริงจากมันอันนี้หาความไม่เที่ยงของมันเอ้ามันก็เป็นปฏิบัติแล้วแล้วอันไหนเข้าใจมันก็ปฏิเวททันที ปฏิเวทปฏิเวทธรรมปฏิเวทธรรมไหมก็ได้ทำได้ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ได้ทำพวด ทะลุแตกแตกโป๊ทำแจ้งไม่ใช่ทำพุทธเจ้าต้องค่อยๆได้เป็นเป็นข้อๆไป นะแล้วสุดท้ายนั่นแหละถึงจะ อืมสุดสุดท้ายนั่นแหละถึงจะเป็นเรื่องของ อ่า ของของ อ่าที่สุดของที่สุดของการเดินปัญญาของทำปฏิบัติออกจากโลกใบนี้การปฏิบัติออกจากวัฏทุกข์วัฏวนวัฏสงสารการปฏิบัติออกจาก ธรรมชาติการช่วยเหลือตัวเองให้พ้นทุกข์พ้นจากวัฏวนพ้นจากสมมุติพ้นจากโลกสมมุติ ตามรอยบาทพระศาสดา สู่โลก แห่ง แดนมรรคผลแล้วทีนี้เห็นได้อย่างว่ามารมันไปไปไปเรียกอ่ะ ไปไปไปก่อกวนไปก่อกวน สองคนนั้นมันกำลังประชุมธรรมะกันเดี๋ยวมันจะไปไกล มันไปหาที่ตัวไปหาที่ก่อกวนตัวลูก ไม่ผิดหรอกค่ะน้องน้องแอร์ไม่ผิดค่ะ แม่ถึงบอกว่าไม่งั้นท่านจะเรียกว่าเวลาพ่อแม่อาจารย์ท่านคุยกันท่านจะคุยตั้งแต่หัวค่ำก็คุยแล้วแล้วเวลาคุยท่านก็ตรวจแล้วนะว่าไม่ไม่มีใครมาแน่ท่านนึกว่าท่านอยู่สองต่อสองแน่ท่านคุยกันแต่หัวค่ำประมาณสัก สามทุ่มสี่ทุ่มไปเรื่อยๆไปถึงตีหนึ่งตีสองท่านบอกอะไรวะ นึกว่าเพิ่งพูดไม่กี่ชั่วกี่กี่ชั่วโมงกี่วันกี่นาทีที่ไหนได้จากสี่ทุ่มห้าทุ่มไปถึงตีหนึ่งตีสองมันเหมือนเดียวเดียวนี่คือเนื้อธรรมเนื้อธรรมมันพิเศษมากค่ะพิเศษจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปตั้งหลายชั่วโมงแต่เหมือนเดียวเดียวอะจ้ะ แต่เหมือนเดียวเดียวแล้วพ่ออาจารย์ท่านปรึกษาธรรมะกันท่านแลกเปลี่ยนธรรมะกันท่านต่างคนต่างออกปฏิบัติต่างคนต่างออกวิเวกต่างคนต่างมาพอมาเจอกันท่านก็แบ่งปันกันตัว นี่แหละเหมือนกันพวกเราก็ลังต้องทำหน้าที่ต่อนั้นต่อไปแบ่งปันกันเขาเอาก็เอาเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะอันนี้ ทีนี้มารนะทีวันนี้ มารมันก็กูจะไปให้ใครมากวนดีวะกูจะให้มาใครมามาขัดจังหวะดีวะ มันก็ทำทุกกรณีละจ้ะมันหาจังมันหาเอาสมัยก่อนมันก็หาอีกแบบนึงสมัยนี้มันก็หาอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ผิดหรอกจ้ะช่างมันเถอะ จ้ะก็ขอให้น้องแล อะไรอะไม่มีเพศไม่มีโทษมีโทษมีภัยเพราะว่าถูกถูกยืม ถูกยืมมาให้ก่อควร อ่าเพราะว่าสุดท้ายแม่ก็เลยพูดต่อแล้วล่ะว่า ถึงตรงไหนแม่ก็ไม่รู้แต่แม่ก็พูดไปคนเดียวโดยที่หนูตัดสายไปแม่ก็พูดไปคนเดียวจะให้มันจบจบก็ก็พูดไปแล้วแต่แต่สรุปสรุปโดยรวมหนูอยากฟังอีกรอบหนึ่งก็เป็นเช่นนี้แหละต่อไปก็คือ ให้ให้มั่นคงอยู่กับ เชื่อเชื่อเรื่องของการ จิตเราอะตราบใดที่ยัง ยังไม่ได้มันก็เป็นปัจจตังเนาะที่ยังไม่ได้อารมณ์อะเห็นอารมณ์ตัวเองว่ามันมันไม่สมุจเฉทกับสมุจเฉทมันต่างกันอยู่หรอก มันไม่มีใครบอกเราได้ค่ะว่าเราเราสิ้นจริงไม่จริงเรารู้ จริงได้แต่ว่า มันเกลี้ยงไหมเราก็รู้ด้วยตัวของเราเองเหมือนกัน พอมันเกิดปุ๊บ มันรู้เท่าทันปุ๊บนั่นแหละค่ะอันนี้เกลี้ยงพอเกิดปุ๊บรู้เท่าทันปุ๊บอ่ะอันนั้นเกลี้ยงค่ะ แต่ถ้ารู้ไม่เท่าทันไปสักหน่อยนึงก็ยังไม่เกลี้ยงก็ต้องก็ต้องสร้าง อะไรให้มันแข็งแรงต่อไปเพราะนั้นแต่จะให้มันถอยหลังไม่ถอยหลังหรอกค่ะ มันมีแต่เดินหน้าค่ะ อืม มัน มันเพียงแต่ว่า โอกาสนิดนึงมันก็เอาไงมันเป็นหน้าที่ของมันโอกาสนิดนึงก็ช่างกูก็เอา กูกูขอเอาหน่อยกูขอตอด อะไรเพราะอะไรกูก็จะไปหาอะไรก็ได้ที่เป็นมึงที่มึงผิดผิดอ่ะ ตั้งแต่มึงเกิดมาแล้วก็อดีตชาติด้วยกูจะไปหามากวนมึงอ่ะ จ้า อ่ะไม่ไม่อย่างมันไม่อย่างมันก็อย่างละกวนอ่ะ ในนั้นไม่กวนไม่ใช่หน้าที่ของมารมารมันมีหน้าที่กวนกวนทำ งวนมารมันมีหน้าที่สกัดไม่ให้นักปฏิบัติไปได้ดีจะบอกให้ อ่ามันจะเอายังไงก็ได้แล้วแต่มันจะเอาเรื่องพี่เรื่องน้องเอาเรื่องสังขารเอาเรื่องฐานะการเป็นอยู่เอาเรื่องกินเรื่องอยู่เอาเรื่องที่อยู่ที่อาศัยเอาเรื่องเอ่อเก็บไข้ได้ป่วยเอาเรื่องของสังขารเอาเรื่องของร่างกายเอาเรื่องของ ความรู้สึกเอาเรื่องของความอารมณ์พุ่นอ่ะมันจะไปดึงมาไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องมึงดึงมาเลยทุกเรื่องเลย กูถ้ากูเลยมาถึงตรงนี้แล้วไม่ได้กินกูอ่าเพราะว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงกูอยู่กับมันมาหลายภพหลายชาติแล้วกูอยู่กับมันมากี่ภพกี่ชาติแล้วกูอยู่กับมาจนบัดนี้แหละ จนบัดนี้มึงมึงไม่ต้องมาต้มกูอีกต่อไป พุทธกัปนี้ห้าพระองค์กูอยู่จนมาถึงองค์พระองค์ที่สี่กูยังหน้าด้านอยู่นะกูจะไม่ย้อนหน้าด้านหน้าด้านอีกต่อไปเป้ยสามพระองค์ผ่านไปกูยังเกิดเฉยอยู่พระองค์ที่สี่กูยังเกิดอยู่เนี่ย ป้าพระพุทธกัปนี้มีห้าพระองค์ไหมท่านมาเปิดโปรดประเทศไทย ท่านมาโปรดมนุษย์โลกไหมมาโปรดให้รู้จักความจริงให้รู้จักจิตรู้จักใจรู้จักชีวิตรู้จักสังขารดวงจิตดวงวิญญาณที่มันไม่เคยตายไหมท่านให้มารู้จักว่าธาตุสี่ดินน้ำไฟที่มันมาซุกอยู่ไหมท่านให้ให้ให้รู้จักว่าดวงจิตดวงนี้มันมาอาศัยบ้านเรือนที่พ่อกับแม่สร้างให้มันก็มาอยู่อยู่อยู่แล้วก็ดูแค่แค่ให้กินข้าให้อยู่แล้วพอพอพอแก่พอเฒ่าพอชราพอเจ็บไข้ได้ป่วยมันรักษาเป็นไหมล่ะ มันรักษาไม่เป็นมันเอาแต่ประโยชน์จิตดวงนี้เอาแต่ประโยชน์เอาแต่ประโยชน์ พอพอร่างกายตายร่างกายสุดถึงที่สุดแล้วโทรมแล้วหมดแล้วหมดสภาพแล้วมันก็ดีดปิ๊งออกไปทำสบายสบายไม่มันไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าอะไรมันมีหน้าที่ไปอ่ะเออบ้านพังกูก็หนีเลยทิ้งเลยอ่ะกูทิ้งเลย กูทิ้งสบายสบาย มันน่ะกูไม่รู้ความหมายอ่ะมันเมื่อเมื่อกูอยู่ไม่ได้กูก็ไปอ่ะนะแล้วแล้วเป็นไงลูกหลานก็ อ๋อนี่คือความตายที่แท้ไม่ใช่หรอกบ้านมันพังบ้านของจิตมันพังบ้านของขันธ์ห้ามันพัง มันก็ทิ้งเลยอืมโลกเขาเรียกว่าตาย อืมแต่ว่าจริงๆแล้วจิตมันไม่รู้ความหมายหรอกว่านั่นคือคือเรื่องตายเรื่องของบ้านกูพัง กูอยู่ไม่ได้กูก็ไป ก็ไปรอเข้าไปสร้างหลังใหม่สิทีนี้มันถึงว่าไปเกิดใหม่ไปหลังใหม่ก็ค่อยๆล่างหลังเล็กๆก็โตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแล้วก็หลังหลังใหม่ก็เป็นแบบเก่า นี่คือจิตวิญญาณที่ไม่มีวันจบ แล้วมันเป็นยังไง ไม่อยากจบเหรอ บ้านเข้าไปอยู่หลังไหนหลังไหนก็พังหมด เข้าไปอยู่กี่หลังกี่หลังหลังก็พังหมด ไม่มีการซ่อม ตัวมันน่ะไม่รู้จักซ่อม แต่ว่า ให้ธรรมชาติมันนี่ธรรมชาติ เขาเขาเรื่องเรื่องของการพัฒนา เขาก็มีผู้เรียนมีคุณหมอมันก็มีคุณหมอมาตั้งพุทธกาลแล้ว ไว้ซ่อม ซ่อมเท่าที่ซ่อมได้ ถึงได้มีหมอชีวกโกมารภัจไง นะแต่นี้เขาก็หมอเขาก็เรียนไปเรื่อยๆพัฒนาคำว่าพัฒนาเนาะ อืมเครื่องมืออย่างนั้นเครื่องมืออย่างนี้เครื่องมือผ่าตรงนั้นผ่าตรงนี้เครื่องมือช่วยหัวใจหัวใจไว้ ยังไงก็ช่างมันก็แพ้การการหมดสภาพ ของบ้านอยู่ดี สู้ธรรมชาติไม่ได้อยู่ดีคุณหมอ คุณหมอก็ซ่อมได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละตรงนั้นรั่วตรงนี้ก็ซ่อมไปสิคุณหมอ พวกเราก็ไปให้เขาซ่อมสิ ในที่สุดเป็นไงมี บ้านพังไหมล่ะพังทุกหลัง อืม บ้านของมนุษย์พังทุกหลังจิตไม่พัง จิตเจ้าของบ้านที่มาอาศัยอยู่บ้าน ทิ้งบ้านเลยไม่เสียดายเลย เพราะไม่มันไม่รู้จัก เพราะอะไรเพราะมันคือธรรมชาติไหมจิตไหมขันธ์ห้าไหมดวงวิญญาณไหม เอ๊ะในเมื่อบ้านหายใจไม่ได้อึดอัด กูใช้งานมันก็ไม่ทำให้กู กูพากูบอกต้องขี้ก็ไม่พากูไปขี้พากูเยี่ยวพากูเยี่ยวพากูกูอยากกินเยอะๆก็ไม่พากูกินกูอยากพากูเดินไปเหินไปนู่นไปนี่มันก็ไม่พากูทำกูสั่งเท่าไหร่มึงก็ไม่กระดิกกระเดี้ยวนะไอ้ไอ้บ้านหลังเนี้ยไอ้แขนขาเนี่ยที่กูเรียกบ้านเมื่อก่อนกูสั่งมึงทำให้กูตอนนี้กูสั่งเท่าไหร่มึงนิ่งเฉยว่ะ มึงนอนแองแม่งแมงมึงนอนเหยียดขาเขอกูบอกให้มึงลุกมึงก็ไม่ลุก เนี่ยกูบอกให้มึงเดินมึงก็ไม่เดิน นะ มันสั่งไม่ได้แล้ว มันก็ยังสั่งบ้านหลังนี้ให้ไม่ให้พังได้เลยอะ แต่บ้านมันก็ต้องพังเพราะอะไรเพราะพระเจ้าค้นเจอ ค้นเจอว่าธาตุ นี่คือธาตุธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ มันมาประชุมกัน มันเป็นรูปก็มันเป็นรูปร่างพอเป็นรูปร่างมึงมาอยู่มึงเลยป้อนอาหาร มึงป้อนอาหาร มึงมาอยู่มึงบำรุงบำรุงให้บ้านโตขึ้นโตขึ้น อืมให้บ้านโตขึ้นถึงที่สุดมึงก็ไม่มึงก็ไม่ให้บ้านแข็งแรงอยู่เป็นอมตะอยู่ดี ท่านถึงมาเจอว่าที่แท้มนุษย์เราธาตุมาประชุมแล้วธาตุก็เสื่อม ท่านถึงพูดสั้นๆว่าเกิดแก่เก็บตาย สี่ภาษาสี่ชื่อที่แท้ได้มาเกิด ได้อยู่บ้านหลังใหม่ แล้วก็การเวลาผ่านไปมันก็เจริญเติบโต อ่าแล้วก็ ต่อต่อต่อไปเอ้ยแก่ความแก่ความแก่มันมานาน โรคภัยไข้เจ็บเข้าสู่ร่างกายเขาเรียกว่าเจ็บ นะเอาก็ซ่อมกันไปทีนี้ซ่อมไป มันมันมันอยู่ในระหว่างเจ็บแล้ววันนี้ซ่อมไปเรื่อยๆซ่อมจนซ่อมไม่ไหวอย่างที่บอกเมื่อกี้ นะเออแก่เจ็บสุดท้าย ท่านเรียกว่าตาย มันอยู่อย่างนี้จริงๆอ่ะแล้วแล้วเรายินดีอยู่เหรอพอใจอยู่เหรอ อ่ะไหวเอ้ยเราเข้าใจเราเห็นเราก็อยากบอก อ่าอยากบอกอวดดี อวดรู้ อวดอวดอยากบอก <laughs> แต่ก็ไม่ใช่หวังเอาผลตอบแทนแล้วก็ไม่หวังเอาชื่อเสียงแต่เพียงแต่ถวายงานเพียงแต่รับใช้เพราะสั่งไว้ทรงสั่งไว้ว่าเกิดประโยชน์ตนแล้วต้องตามประโยชน์ท่านนะ ถ้าไม่ทำท่านถือว่าบุคคลเช่นนี้เห็นแก่ตัว ไม่ท่านท่านพวกประเทศเห็นแก่ตัว ท่านท่านไม่ท่านไม่สรรเสริญ อย่าพอจะช่วยคนอื่นได้ไม่ช่วย อ่าพอจะช่วยเพื่อนร่วมโลกได้ร่วมโลกด้วยเพื่อพอจะช่วยช่วยเพื่อนร่วมร่วมโลกได้ไม่ช่วย ท่านเรียกเห็นแก่ตัวนักปฏิบัติเห็นแก่ตัว แบบนี้ ท่านบอกว่าไม่สรรเสริญเลยไม่เห็นไม่เห็นว่าไม่ยินดีเลยไม่ได้ไม่ได้เห็นเป็น พิเศษวิโสเลยนะท่านบอก นักปฏิบัติเห็นแก่ตัวไม่ได้เมื่อเมื่อประโยชน์ท่านประโยชน์ตนเกิดต้องส่งประโยชน์ท่าน ก็เงี้ยที่ทำอยู่นี้เราทำส่งประโยชน์ท่านใคร มีสายทางสายธรรมต่อกันเขาเอาประโยชน์ก็ก็เอาไปเราไม่ได้หวังผลตอบแทนจริงๆ บริสุทธิ์จริงๆจริงๆจริงๆของจริงๆเลยไม่หวัง ขอเราเราตั้งเสบียงเราไว้แล้วไง เราจะกินเสบียงที่เราตั้งไว้ครั้งแรกตั้งกระบอกครั้งแรกเราจะกินเสบียงตัวนั้นแหละค่ะทำไมถึงทำงั้นก็เราบิณฑบาตไม่ได้อ่ะ ภพภูมิเราไม่ให้อ่ะ แต่เผอิญท่านให้สิทธิ์ตรงที่ว่าจิต ไม่ได้เลือกเพศไม่ได้ไม่มีวัยไม่มีอาอายุจิตเหมือนกันทั้งโลกไม่มีจิตเวลาไม่เหลือแต่จิตไม่มีจิตสตรีสตรีไม่มีจิตบุรุษจิตออกไปแล้วไม่ใช่จิตบุรุษจิตสตรีก็เป็นจิตเฉยๆเป็นจิตเป็นพลังของโลกแล้วแต่บุญบารมีจะมาเข้าร่างบุญบารมีก็มาเข้าร่างสตรีเหมือนเหมือนเดิมเดิมเดิมบุญบารมีนี่ก็เข้าร่างบุรุษเหมือนเดิมถ้ามันทำผิดทำถูกผิดศีลข้อสามมันก็เข้าร่างผิดแล้วทีเนี้ย พอพอผิดศีลข้อสามมันก็เข้าร่างผิดแล้วทีเนี้ยเพราะอะไรมันเป็นวิบากมันเป็นคำสอนน่ะผิดศีลน่ะเอ้ยผิดศีลข้อสามร่างจิตจิตสตรีไปเข้าบุรุษจิตบุรุษเข้าสตรีไปนู่นเลย เป็นกันเรื่องมันเลยทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องเลยเพราะเป็นสตรีแต่ตัวเองอยู่ในบุรุษก็ก็จิตใจก็เป็นสตรีเต็มๆเพราะมันว่ามันถูกฝังให้เป็นจิตสตรีไปแล้วอะ จ้าเป็นเต็มๆมันก็ไม่ได้รักเลยมันก็ไม่รักอ่ะ ทั้งท่านเป็นบุรุษมันก็ไม่รักอ่าข้างในเป็นเป็นเป็นบุรุษแต่ตัวข้างนอกเป็นสตรีมันก็ไม่อยากรักบุรุษเลย ไม่รักสตรีเพราะข้างในมันเป็นบุรุษอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วข้างนอกมันเป็น เป็นบุรุษแต่ข้างในเป็นสตรี มันก็ไม่อยากรัก บุรุษเพราะข้างข้างในข้างนอกมันพูดพูดยังไงดีวะ เออถ้าถ้าจิตข้างในเป็นบุรุษ มันถึงมันจะเป็น สตรีมันก็ไม่อยากรักบุรุษนะ เพราะสตรีคู่กับบุรุษแต่มันไม่เอาเพราะข้างในมันไม่ใช่บุรุษไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สตรีข้างในมันเป็นบุรุษ พูดลำบากหน่อยนะอันนี้ <laughs> มาถึงว่าถึงว่าโลกปัจจุบันนี้มีแบบมีแบบนี้ขึ้นในโลกในโลกเขาไม่ผิดเพราะว่า เป็นเศษกรรมเศษกรรมที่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 ผิดศีลข้อสาม เศษกรรมของการผิดศีลข้อสาม ไปทรมานในแดนนรกแล้วยังไม่จบอีกยังไม่จบ ยังมีเศษกรรมให้อีกไปมึงไปเข้าร่างบุรุษนะ จ้ะทั้งทั้งที่ ควรจะเข้าร่างสตรี จ้ะอ่าอ่าไปมึงไปเข้าร่างบุรุษนะแทนที่จะเข้าร่างสตรีบุรุษเดี๋ยวก่อนมึงไปเข้าร่างบุรุษนะทั้งทั้งที่เราเป็นสตรีอย่างเงี้ยค่ะสับกันเลยอย่างเงี้ยค่ะมึงเป็นสตรีแต่มึงต้องไปเข้าร่างบุรุษมึงเป็นบุรุษมึงต้องไปเข้าร่างสตรีเพราะนี่คือเศษกรรม คือเศษกรรมกูยังส่งให้มึงอยู่ ถ้ารู้เท่าทัน ก็ฝืน ฝืนยอมเป็นทั้งทั้งที่ร่างกายเป็นสตรีแต่จิตไม่ใช่สตรีก็ต้องยอมเป็นเป็นสตรีให้มันจบสิ้นไป จ้ะทั้งทั้งที่ข้างในเป็นเป็นบุรุษแต่ข้างนอกเป็นสตรีก็ต้องยอมเป็นสตรีจนกว่ามันจะสิ้นสุด อันนี้ใครจะใครจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกอ่ะ เขาจะได้มา ทัวร์ลงแต่ว่ามันคือความจริงอ่ะ เพราะว่าข้างในมันคือสตรีอ่ะ มันก็ไม่มันก็ไม่อยากรักบุรุษอะสิวะ มันเป็นบุรุษแท้ๆแต่ข้างในเป็นสตรีมันก็ต้องอยากรัก เอ่อบุรุษอะสิเว้ย นี่นะอาจจะสับสนไปไปเรียงเอาเองได้ลูกหลานนี่ก็มันลุกลามไปอย่างนี้แหละว่าโลกสมมติมันเป็นไปแล้ว ของการ ของจิตดวงนี้ มันมัน มันดับไม่เป็นอ่ะ มันตายไม่เป็นอ่ะมันมันหมดไม่เป็นอ่ะมันสิ้นไม่เป็นอ่ะมันชิบหายไม่ได้อ่ะมันไม่สลายไปตามก้อนธาตุที่เขาเอาไปเผาอ่ะ เขาเอาก้อนธาตุไปเผาเป็นขี้เถ้าแต่จิตเปล่าเลยอ่ะ นู่นไปภพภูมิรอเกิด แต่จะเกิดอะไรมันอีกเรื่องนึง นี่คือเรื่องของโลก ชีวิต มนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ แล้วเราเห็นอย่างนี้เรายังเรายังยินดีอยู่ชีวิตแบบนี้ด้วยเหรอ ยินดีเหรอชีวิตแบบนี้พอใจเหรอชีวิตแบบนี้ ต้องการเหรอ บอกว่ามันทุกข์มันทุกข์จะตายไม่ใช่ไม่ทุกข์ นะมาหาทุกข์เลยค่ะ เห็นมาแล้ว ตอนเป็นเด็ก ทุกข์ยังไงโตทุกข์ยังไง อืมมีครอบครัวทุกข์ยังไง ทั้งทั้งที่สุขเจือปนนั่นแหละ แต่ส่วนมากทุกข์แฝงอยู่เพียบเลย แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำไมทำไม่รู้ไม่ชี้ก็อวิชชาไงกิเลสไงมารยังไงธรรมชาติไงมันปกปิดอะไม่ให้รู้ไม่ให้ทำให้ทำไม่รู้ไม่ชี้ มันปิดไว้มันอยากให้เป็นอย่างนี้ มันอยากให้เป็นอยู่แบบนี้ อยากให้เกิดเกิดตายตายอยากให้เป็นแบบแบบที่มันเป็นเจ้าของโลก มันเพราะโลกใบนี้เป็นของมันอะ ชีวิตทุกอย่างในโลกใบนี้เป็นเป็นมันเป็นประสบนิกรของมันอะเป็นประชากรของมันอะ สัตว์โลกทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเป็นคนของมันทั้งนั้นอะ มันถึงให้ไปเกิดอยู่สามแดนไง กูไม่ให้มึงพ้นจากสามแดน กูให้มึงไปแดนนรกกูให้มึงแดนอันมนุษย์แล้วกูให้มึงไปแดนอันสัตว์เดรัจฉาน อืม